สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meaykaii นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ vlog one week ของปี 2 กัน ก็คือ week เนี่ยมันแบบกิจกรรมเยอะมาก เราก็เลยจะมาถ่ายกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ โดยวันเนี้ยเป็นวันจันทร์แล้วเราไม่มีคลาสเราก็เลยจะพาทุกคนไปอ่านหนังสือข้างนอกกันนะคะเพราะว่ามันก็จะมีแบบกิจกรรมอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนด้วย ใครรอชมคลิปแบบนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ็มควอเทียนะคะ ก่อนที่เราจะมาอ่านหนังสือเราจะมาทำกิจกรรมแรกก่อนก็คือถ่าย photo booth ของ Ghibli Museum คือมันน่ารักมาก แต่ว่าเรายังไม่เห็นนะแต่คือเราเห็นในเน็ตมาแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นแน่เลยอะแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปถึงเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบทุกคนเห็นอาดิดาสไหมมันอยู่ตรงนู้น เราเดินเลยมา นี่นะคะเข้ามาในนี้ทุกคนเราถ่ายเสร็จแล้ว คือมันน่ารักมากแบบ น่ารักมากแบบสวยอะสวยมากเลยอะแล้วของก็แบบน่ารักเยอะมากแบบมากจริงๆทุกคนมานะคะ คือมันแบบรูปออกมาสวยมากเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู นั่นแหละก็เดี๋ยวตอนนี้ 11:30เราจะได้ไปอ่านหนังสือกันสักทีเนี่ยทุกคนเราโต๊ะสูงมันก็เต็มอะมันเหลือแต่โต๊ะเตี้ยเราแบบเศร้าเวอร์ฮ่าฮ่าอะไรเราก็อยากนั่งที่อื่นอะที่ไม่ใช่ตาบักแต่ว่ามันมีแค่ตรงนี้ที่แบบมีสายชาร์จให้เราบวกกับวันเนี้ยมัน1แถม1พอดีแบบบังเอิญเวอร์ก็เลยโอเคนั่งนี่ก็ได้แล้วก็เมื่อกี้ที่ไปถ่ายรูปมาเดี๋ยวจะเอามาอวดนี่
346 minutes later.
ตอนนี้เราได้นั่งโต๊ะสูงแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราคัดจีนอยู่ใช่ปะแล้วมันก็มีคนลุกพอดีเราก็เลยรีบวิ่งมานะคะ ใส่แมสเราสวยมากเลยอะขนตาจึ้งเวอร์เราไปต่อขนตามานะคะ ที่ติ๊งติ๊งลูลู Beauty Studio คือมันแบบ คือต่อแล้วมีตาสองชั้นนะทุกคน
อยู่ตาสองชั้นมันก็โผล่ขึ้นมาคือปกติจะเป็นขนตาชั้นเดียวนะคะ แล้วก็ชั้นตาแบบเยอะมาก คือไม่สามารถลิฟต์ได้
เพราะว่าชั้นตามันเยอะเกินไป คือเราชอบรูปที่ถ่ายมามาก เราเลยเปลี่ยนเป็นแบบ คาบแรกนะคะทุกคนเราเรียนวิจัยไปแต่ว่ามันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับแบบการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ Excel ใช้อะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
something นี่เราเป็นเด็กหน้าห้อง
หน้าห้องเสมอ
แต่ว่าตอบได้ไหม
ขนาดหน้าห้องยังไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว
กำลังจะไป
เราจะไปกินข้าวเพราะเรามีเรียนตอนบ่ายต่อ
ที่
ที่โรงอาหาร BE BE ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์นะคะ
อีเมโลดี้ทำไมไม่เราเดินใต้ร่มไว้สัตว์
ตึกเราอยู่นู่นแล้วเราก็จะเดินไป นู่นกัน โรงอาหาร BE อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบ ที่สุดในโลกอะ คนคือเราอยากกินข้าวมันไก่ทอด แต่ปุ๊บไก่ทอดมันหมดมันก็เลยไปร้านข้างๆ <laughs> มันบอกว่าสั่งไก่ทอดเปล่าๆก็ได้ แล้วพลอยก็บอกให้สั่งข้าวมันเปล่าๆมันก็เลยได้แบบเหมือนกันตอนแรกคือเราจะไม่กินแล้วเพราะว่าเราเศร้ามากเราเสียใจ แต่ว่าเพื่อนก็ทำให้เราได้กินนะคะ อ้าน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปเรียนจีน ค่ะ เราก็จะมีสอบจีนค่ะ นี่คือเพื่อนที่เรียนจีนกับเรานะคะแล้วตรงนนก็มีด้วยเพื่อนที่สอบจีน เอ้ย อันนี้คือห้องเรียน
ไหนไปทำที่ไหน
อ๋อกำลังบล็อก
มาขออ่านหกคำนี้เลยมา 看过韩国对应韩国对应赢
ตอนนี้เราเลิกแล้วนะคะทุกคน ฝนตกเป็นหนึ่งแมตช์
ไปคริสต์มาสได้ค่ะ
มืดมากเลยอ่ะ ใช
จริงตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ
่ไปคิดมายากมาก ยากแบบ
หัวฟูเลยหัวเราเบิร์
เป็นลมใช่เดี๋ยวตอนนี้จะกลับบ้านกันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราจะไปคุยงานที่ห้องสมุดต่อนะคะ
สู้ๆนะ
กลับไปดีจ้า เย้ ตึกตู้บาร์ ไม่เอาเหรอ สวัสดีวันพุธค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีเรียน econ นี่คือเพื่อน econ อีกคนหนึ่งชื่อจูน จูนเป็นคนที่ซื้อซุปกัดมาให้เรากินตลอด แต่ว่าวันนี้ซุปกัดหมดตันก็เลยซื้อมา yes บ๊ายบายเราจะไปเรียนกันแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเรียนแล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวที่โรงอาหาร BE แต่ว่ารอบหน้าเราจะพาไปร้านประจำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำที่มันอร่อยมากใช่ไหม ใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยไหม โสดนะคะ อร่อยมากโดยเฉพาะไข่ยางมะตูมเดี๋ยวจะพาไปกินกัน ทุกคนตอนนี้ยังไม่เที่ยงแต่ว่าไข่หมดแล้วว่าไข่ยางมะตูมมันอร่อยมากแต่ว่ามันหมดแล้วมั้ง
ยังไม่เคยได้กินสักครั้ง
มันยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ เคยกินครั้งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยคืออยากกินไข่ยางมะตูมมากเศร้าอ่ะ ทุกคนเรามีไข่ต้มแล้วเพราะว่าเรามาขอร้านข้างๆ
ได้กินไข่ต้มแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมดเลย แล้วก็ชมเรือ เรือจิ๋ว
วิวสวยมาก
ตอนนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะคะทุกคน ไม่น่ามีอะไรแล้วถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาแอดเพิ่มบ๊ายบาย
ต้องรีบ จ้องอยู่
สวัสดีวันพุธค่ะทุกคน เอ้ย วันนี้วันพฤหัส ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปมหาลัยด้วย MRT กัน เพราะว่า ไม่มีใครไปส่ง แล้วก็เราตั้งใจจะไป กินข้าวเช้าหน้ามอ คือมันอร่อยมาก แต่ว่า คนเยอะจัง ตอนนี้เอ็มมาแล้ว เดี๋ยวจะรีบไปกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึง MRT สนามชัยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าแบบไปท่าพระจันทร์มันก็ไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน ถึงแล้วเร็วมาก คือเร็วแบบ ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วอะคือถ้าเราขับรถมาเองก็ใช้ชั่วโมงหนึ่ง นี่นะคะ ไปทางออก 5 นะคะออกมาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเราก็เดินเลียบทางไปเรื่อยๆผ่านหน้าโรงเรียนราชินีแล้วก็เจอป้ายรถเมล์ เจอเพื่อน เจอกันครั้งแรกเลย ร้านนี้อยู่ตรงกัน นี่นะคะเราสั่งข้าวไม่ได้เป็นร้านนี้ก็คือพี่สาวปันเนี่ยนะมาพี่จี ให้กี่ดาว
อร่อยมาก10 ดาว
10 ดาว นี่ ก็คือเมื่อกี้ ก็คือเคยกินแค่ครั้งเดียวก็แบบงงๆไม่รู้ทำไง
สั่งตลกมากเลยอ่ะเออเอาอันนี้ค่ะเออไม่เอาอันนี้ค่ะ ใส่จะบอกเลือดแต่ไม่ชี้สาหร่ายเขาก็หยิบสาหร่ายแล้วก็บอกปกติเขาไม่ใส่นะสาหร่ายอ่ะไอ้เหมือนก็อยู่เดี๋ยวกูสั่ง
เพราะอันนี้คือพิเศษมี สาหร่าย
กับเต้าหู้
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา
ไอ้เหมือนข้าวเรียนสายเหมือนข้าวเรียนสาย
ใครพาเข้าเรียนสาย
มึงนั่งแต่ข้าว
แต่ไม่เป็นไรเราเชื่อว่าอาจารย์ยังไม่ถึง
เพราะว่ามีคนสายกว่า
ก็คืออาจารย์ ไปแล้ว เต่าบินที่เราไม่เคยกิน
โอกาสหน้าเจอกัน
ใช่แล้วนี่ก็คือของสมุดที่เดี๋ยวเราจะมาตอนบ่ายหม่าล่าเจ้าเด็ด
เราคิดว่าเอาสีไม้ดีไหมหรือว่าเอาสีไม้เหรอ
มันต้อง
อ๋อแต่รถเมย์มีเขียนนะรถโดยสาร
ประจำทางมันจะเขียนว่ารถโดยสารประจำทางถ้าเกิดไม่ประจำทางแท็กซี่มีเขียนรถตู้มึงไปดูรถตู้โอ้ใช่
สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ บนรถเพื่อน จะดึง
โชเฟอร์
ใช่
โชเฟอร์พลอย
โชเฟอร์พลอย ใช่คนโดยสารเจ้าประจำ
เช้าที่แปลว่า 11:35
เช้านิดๆนะ แล้วเหมือนกับว่าวันเนี้ยเรามีไปเรียนเสรีที่รังสิตกันใช่ไหมเราก็เลย อาศัยรถเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปเองได้แล้วก็ตอนนี้รถติดมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ ชื่อยกซดหน้าหมอที่ตรงเขาเรียกกันว่าเชียงรากเด็กรังสิตก็เชียงรากมันอร่อยมาก
ให้เยอะมากเลยนะ
ราคาย่อมเยาด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามีอะไร ถึงแล้ว ซิตี้พาร์คเหรอ นั่นแหละเราก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะตรงนี้ของกินเยอะมากของกินมันจะอยู่ตรงนู้นแล้วก็แบบอยู่ข้างในด้วยทุกคน ที่เราจะไปกินก็คือเดินเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็เจอ คือ ปิด
ไม่ได้เผื่อใจมาให้ร้าน
เรามากินโอป้าแทน ดูแบบจุ่มจิ๋มน้อยนิด จัดเลย จัดเลย อุ้ยด้วยความวู่วาม สิ่งนี้ก็ใหม่กระรอบ ไหวไหม
เราจะกินหมด
ไหว ไหวไหม ไหว คือเราอะเรียนเสรีใช่ไหมจะมาครึ่งเทอมแล้วแล้วสมมติวันเนี้ยเราก็ลงว่าเรามา
มาลังสิต
รังสิตไอ้มายอะมันก็ทักมาว่าแบบมึงมาเรียนรังสิตหรอนี่ก็แบบใช่มาเรียนรังสิตแล้วถามว่าเรียนตัวไหนก็ออกเรียน287เอ้าตัวเดียวกัน
ก็ว่าจริงๆจะครึ่งเทอมแล้ว
จริงแล้วก็วันนี้เลิกแล้วบ่ายสองครึ่งเรียนมาชั่วโมงนึงอาจารย์ปล่อยแล้วก็จะไปหาของหวานกินกัน
เพิ่งรู้ตัว เย่ Let's go.
คือไอ้บอยกับไอ้โฟขับมอเตอร์ไซค์อยู่อะ กับพาไอ้คนข้างหลัง ไม่มีใครเห็นเลยอ่ะ
มันมาเร็วจังอะ
แล้วหน้าแบบเออไหนนี่เมื่อกี้ร้านนี้ น้องหวาน เย้
อ่ะ
เรามาเจอเพื่อนที่รังสิตสองคน
มันดูเหมือนเด็กแว้นกันจังอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูยังตกใจอยู่เลย
จบแล้ววันศุกร์วันนี้รถไม่ติดทุกคน
ดีมากเพราะว่าขับรถไม่เหนื่อย
ใช่
ถึงแยก คปอแล้ว
ใช่เรามาเข้ากรุงเทพแล้วเมื่อกี้เราอยู่ที่ปทุมมาบาย
บ๊ายบาย
อันนี้คือร้านที่ปิด สัปดาห์ที่แล้ว
อันนี้ของ meaykaii
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันเสาร์เรามากดบัตรคอนอันยองแบงคอกที่เซเว่นคือตอนนี้ตื่นเต้นมากแบบ อีก20 นาที แต่ตื่นเต้นมากคือไม่ได้กดบัตรที่เซเว่นนานมากแบบนานมากจริงๆอ่ะโอ้โห
เช่นผู้มีเงินได้อยู่ที่อเมริกา
อันนี้เราเรียนอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ทำมาหากินอยู่อเมริกานะแต่พ่อแม่
เราเรียนอะไรกันอยู่คะวันเสาร์
ทวินลิง
คู่สมรสอยู่ในประเทศไทยทำได้ค่ะ
ใช่ เองพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะขี้เกียจถ่ายแล้ว คนนี่คือท่าเรือใช่ไหมแต่ปุ๊บของกินก็จะไปอยู่ในซอยนั้นเยอะมาก เดินเข้าไป ชื่อเราจะกินหอยทอดอันนี้
เราเอาชุด
เรามากินน้ำแข็งใส เมื่อกี้ตักไปแล้วตักเองได้เลย ต้องเยอะมาก
อ๋อนี่ไงป๊อกป๊อก
ไหนร้านนี้เดินเข้ามานิดนึงเจอเลย ป๊อกป๊อกนูเดิล แล้วอันนี้ก็คือหอยทอดที่เรา ชอบมากอันนี้คืออะไรน้องปื้ม
ข้าวผัดห่อไข่
ข้าวผัดห่อไข่ที่กำลังเอาแตงกวาออก อันนี้ก็มีข้าวผัดห่อไข่อันนี้ อะไรนะ ผัดใช่ผัดผงกะหรี่หมูไก่
ผงกะหรี่
เหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวผัดต้มยำหมูกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวผัด
ทำไมจานกู
แล้วก็
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
มันแบบเกินหน้าเกินตา
แต่
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
มาก เราไม่ได้พนันนะ
เดี๋ยวมันต้องเอามาสับรวมกัน
ทุกคนเห็นห้องข้างหลังปะคือแบบเราสามารถจองห้องข้างหลังแบบนี้ได้มาแบบส่วนตัว เมื่อกี้เราก็ไปมาแต่ว่าเราลืมถ่าย สามารถดู Netflix ได้ ในห้องสมุด ดึง โอ๊ยเรา คนอันนี้คือ wristband เข้างาน สีเขียวโสดอันนี้มีแฟนคนเดียวนะคะอันนี้ก็คือมีคนคุย ใช่มีสองอันทุกคน ไปกันเลย นี่โอ๊ย sorry เมานี่ เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก
ได้ยินเสียงน่ารัก
โอ๊ย อยากกินอันนี้อ่ะ อร่อยมาก ไหนชิมให้ดูเร็ว ชิมให้ดูเร็ว อ้าม
Fill my heart with joy. Boy, I've been new school so.
แค่ตั้งแต่ก็เอาให้ตายฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย หัวใจของฉัน ยอมให้เธอทำลายใจที่ยังคงยอม
กินอะไรกันอ่ะ
บ๊ายบาย
กลับแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ใต้หอกลางเพราะว่าเราจะมาคุยงานกับพลอย ซึ่งพลอยแบบมาหาเพื่อนพอดีแล้วสรุปมันแบบมีเพื่อนคนหนึ่งอะคิดถึงเรามากเว้ย
แบบว่าเนี่ยถ้าแบบวันไหนมาแถวนี้อะไรเงี้ยก็แบบให้บอกนะแล้วก็ทักไปหาเพื่อนคนนั้นแล้วบอกว่าอย่ามาด้วยเพื่อนคนนั้นก็คือ
คนนั้นก็คือเจ้าของวลีเป็นคนสวยมันเหนื่อยนะ <laughs> กุ้งกิ่งนั่นเอง ถ้าใครจำกุ้งกิ่งไม่ได้เดี๋ยวเราจะ insert วิดีโอที่กุ้งกิ่งสวยที่สุดในปี 2022 ขึ้นมา
ส่งรูปให้เหมยไปแนบรูปใน
ได้ค่ะ รีบใส่นะคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้น่ารักจริง ตะดึง ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันที่หอใน ก็คือตึกอันนั้น นั่นมั้งเพื่อนบอกอะแล้วตอนนี้ฝนก็คือ ตกนิดนึง
ตรงนี้ยังแต่ไม่ตกละ
ของหมวยกับกุ้งกิ่ง แล้วก็ร้านนั้นของพลอยจัน ว้าวโหทำไมมันน่ากินขนาดเนี้ยคนอันนั้นคือเครป เราจะไปกินกันคนเยอะจัง
ใส่ถุงไหมลูก ใส่ค่ะ
มาดิ
ทุกคนตอนนี้ก็คือเรา เสร็จแล้วแล้วก็จะไปกินข้าวกันคลิปนี้ก็จะจบแค่ตรงนี้นะคะ
ยังเราไม่ถ่ายที่เอราเมงเหรอ
ถ่ายต้องถ่ายด้วยเหรอ อ่ะงั้นไม่ถ่ายก็ได้ไปทุกคนคะคือตอนนี้ ฝนจะตกแล้วค่ะ
ขอถึงมิชาได้ไหม
เราต้อง
ฝนจะตกค่ะท้องฟ้าลมแรงมากแล้วฟ้าก็แดงมากเป็นเกร็ดความรู้นะคะ ถ้าฟ้าแดงแสดงว่าฝนจะตกค่ะใช่ ทำไมก็ไม่ตกเลย โอ้ my god.
เราต้องปิดอ่ะ แล้วฝนก็จะตกแล้วเอาได้แล้ว โอ๊ย ทรงงานหนักมากข่าววันนี้ ตอนนี้เราถึงมิตรทาวน์กันอย่างปลอดภัยแล้ว แต่ว่าเราต้องจะไปกินเอราเมงเราก็ต้องมาลุ้นต่อว่า คนจะเยอะไหม คนเยอะแน่เลยอ่ะพี่รออ่ะ ตอนนี้เราถึงร้านแล้วทุกคน อีก5คิวเราได้คิวแล้วหลังจากรอมาเกือบ40 นาทีโอ้เมา ตอนนี้ก็คือของเรานะคะเราก็จะกดแป้ง
50,000 vlog
ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะทุกคนเราสั่งเป็น ราเมงไม่ผักก็เราจะปิด vlog กันตรงนี้นะคะทุกคนที่ร้านราเมง